สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษได้ เมื่อวานพิเศษ เจ็ดสี่แปดหกเก้า ก็หลุดนะคะ เข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะ สี่ก็ได้สี่แปดนะคะ ส่วนเก้าก็ได้หกเก้า แต่ว่าเขาไม่จับคู่กันนะคะ ส่วนปกติ สามสามสามหนึ่งห้า ก็ได้หนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้า ในแถวเลยนะคะ อ่า วี ไอ พี หกสี่หนึ่งเก้าห้า ก็มา สี่มาห้ามาเก้านะคะ วี ไอ พี นี่เข้าสามครั้ง ถ้าถ้าเป็นตัวเด่นนะคะ มาสามตัวนะคะ ตัวนี้ได้สี่หนึ่ง ตัวนี้ได้ เก้าห้า ตัวนี้ก็ได้เก้าห้านะคะ ก็มามาในแถวเลยนะคะ ตัวที่ตัวที่เจาะก็มา สามครั้งนะคะ สี่หนึ่ง วี ไอ พี สี่หนึ่ง พิเศษหนึ่งห้า อ๋อไม่ใช่ค่ะ ปกติขออภัย ปกติได้หนึ่งห้า นะคะ ออกตัวเดิมนะคะ วันก่อนก็ออกห้าหนึ่ง เมื่อวานเขาก็มา หนึ่งห้านะคะ ก็ เลขวันหยุดก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง วี ไอ พี แล้วก็ได้ห้าเก้า ห้าเก้าเป็นเม็ดเดียวเลยนะคะ เมื่อวานนี้ฉันให้เม็ดเดียวห้าเก้า เขาก็มา วี ไอ พี นะคะ เม็ดเดียวห้าเก้ามา วี ไอ พี ส่วนส่วนสามตัวก็ สถิติก็สถิติเทียบวินก็มา สามสามค่ะ สามสามสาม นะคะ อันนี้มา ปกตินะคะ สามสามสาม ส่วน หกสี่หนึ่ง ออก ใน วี ไอ พี หกสี่หนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้จับไว้ หกสี่หนึ่งก็อยู่อยู่แถว แถวนี้นะคะ อยู่ตรงปกติ นะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็จะเน้นให้ เน้นให้ เม็ดเดียวศูนย์สองนะคะ เม็ดเดียวศูนย์สอง ดิฉันเน้นให้ในส่วนที่เป็นศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ส่วนมากจะเน้นไปที่ศูนย์นะคะ หนึ่งเก้า สองห้า สามแปด สามห้าให้เยอะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้แปดชุด แปดชุด แต่ที่เข้ามามากๆก็อยู่ในส่วน ที่เป็นศูนย์นะคะ ในส่วนที่เป็นศูนย์ เม็ดเดียวศูนย์ศูนย์สอง วันนี้เจ็ดจะมาบนนะคะ อาจจะมาบน นะคะ บนก็เน้นไปที่เจ็ดแต่เขาก็มีสามหน่อยก็ไม่ใช่ว่าตัวอื่นจะไม่มานะคะ ไม่ใช่ว่าตัวอื่นจะไม่มา อันนี้เป็นสถิติเทียบวิน นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเน้นบนให้ที่เจ็ดแต่ว่า สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้าเนี่ยเขาก็มานะคะสามศูนย์เก้าเนี่ยค่ะ อันนี้อยู่ใน แถวเลยนะคะอยู่ในชุดเด่นเลยนะคะแปดศูนย์แปดอย่างเงี้ยเขาก็มาแปดศูนย์แปดอยู่ในชุดเด่นเลย นะคะสามเก้าเนี่ยค่ะเก้าสามเก้า ก็มาในนี้เลย ห้าเก้าหนึ่ง ก็ตัวนี้ ห้าเก้าหนึ่งเขาก็มาในนี้ได้ นะคะ เขาก็สามารถมาสลับได้เหมือนเมื่อวานหกสี่หนึ่งก็มาสลับได้นะคะ ก็ดูเทียบวินก็แล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้บนเน้นให้มากก็คือ เจ็ด เน้นให้ในส่วนที่มีเจ็ดนะคะ ก็เลือกดู นะคะเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ด คือเจ็ดไปจับกับ วินของเรานะคะ เจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดสามห้าเนี่ยค่ะ วันนี้คิดว่า เจ็ดจะมาบน นะคะแล้วก็มีตัวกันด้วยนะคะเนี่ยค่ะเจ็ดห้าสอง นะคะ เจ็ดห้าสอง อันนี้เป็นสถิติเจ็ดแปดศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของที่มีเจ็ดนะคะ เจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดสองห้า อ่าเจ็ดสองห้านี่มาสองครั้งนะคะ เคยมาปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ให้ดู นานๆ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าเจ็ดจะมาใน หน่วยไหนนะคะก็เหมือนเมื่อวานนะคะสามสามสาม แล้วก็ บนสามนะคะเมื่อวานดิฉันให้บนสามนะคะ เขาก็มาสามสามสาม อันนี้เป็น ชุดสองตัวค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีค่ะ